ไทย พี บี เอส ร่วมกับ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสนอ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ตอนแมวเหมียวตกเดดซี
บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆ เรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู
เออเออ
เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
เย้
คุณบ้านพาพวกเรามาถึงไหนแล้วเนี่ย สวยเหมือนกันนะ
ดูจากแผนที่บนเรดาร์ เราน่าจะอยู่แถวตะวันออกกลาง ใกล้ๆกับประเทศอิสราเอลน่ะ
กึ๋ย มาทำไมน่ะแถวนี้
เห็นแต่ฝั่งน้ำกับภูเขา ไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจเลย
อืม คุณบ้านเขาเลือกหยุดตามแผนการสำรวจ แสดงว่าแถวนี้ต้องมีอะไรน่าสนใจแน่เลย สังเกตกันหรือเปล่าว่ากลิ่นเกลือลอยมากับลม เค็มปี๋เลยล่ะ
ก็จริงนะ กลิ่นเกลือเข้มข้นกว่าน้ำทะเลไหนๆที่เคยไปเลยนะเนี่ย
ได้กลิ่นนี้แล้วนึกถึงเนื้อปลานุ่มๆ
เจ้าแมวตะกละ พูดเรื่องเนี้ยท้องเลยร้องจอกจอกเลย
เจ้ามังกรปากไม่ดี ว่าฉันเหรอ นี่แน่ นี่แน่
อ้ายเจ้าแมวจอมหาเรื่อง
เหมียว ถือว่าตัวใหญ่เหรอ อ้าย ช่วยเหมียวด้วย
แย่แล้ว ต้องรีบลงไปช่วยคุณเหมียวแล้วละ
เดี๋ยวก่อน แก่นสังเกตดีๆสิ คุณเหมียวแทบจะไม่จมลงไปเลยนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อืม จริงด้วยสิ ดูท่าที่นี่จะเป็นเดดซีสินะ
ฮึ่มปล่อยให้ตกน้ำสักพักค่อยไปช่วยแกล้งเสียให้เข็ดฮิฮิฮิ
คุณเหมียว เลิกดิ้นก่อนจ้า ลองทำตัวนิ่งๆดู จะได้ไม่จมนะ
อะ จริงด้วยแก่น แต่รีบมาช่วยฉันที เหมียวไม่ชอบน้ำ
จ้า ไปเดี๋ยวนี้เลย เอาล่ะ กลับขึ้นฝั่งกันจ้ะ
ฮือฮือขอบคุณแก้วกับแก่นมากเลย ว่าแต่ทำไมเราไม่จมในน้ำทะเลที่นี่ล่ะ
ก็เพราะมีเกลือละลายอยู่เยอะแยะเลยนะสิ
ละลายจนมีความเข้มข้นสูงมาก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 เลยล่ะ ไปจ้ะ ไปทำความสะอาดตัวที่บ้านก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียน
ลำพา
โอ้โหเสียงดังฟังชัดขนาดนี้นี่ถ้าทางน้องๆทุกคนจะพร้อมกับการทดลองวิทยาศาสตร์กันในรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเย้
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ก่อนที่เราจะมาทำการทดลองกันนะครับวันนี้พี่บอลมีของอย่างหนึ่งมาให้น้องๆได้ดูกันด้วยเป็นอะไรฮะให้น้องๆช่วยกันดูดีกว่านะครับอ่ะ
โฟมแข็งจังเลยอ่ะ
อ่า
มีน้ำตาลด้วย
บอลมีนี่เลยครับตัวช่วยของเราในวันนี้นั่นก็คือนี่ฮะเป็นแว่นขยายนั่นเองนะครับน้องๆเคยเห็นไหมครับแว่นขยาย
เคยเห็นค่ะ
เอ๊ะเราใช้แว่นขยายไปทำอะไรครับ
ดูหนอน
ครับลองส่องดูว่าเจ้าก้อนสี่เหลี่ยมเนี้ยมันมีอะไรอยู่บ้างเป็นยังไงครับเห็นอะไรบ้างครับ
เป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมทุกคนลองตอบพี่บอลสิครับว่าก้อนที่เราถืออยู่นี่คืออะไรครับรู้ไหมครับคืออะไร
น้ำตาล
ไหนให้ตอบเป็นน้ำตาลยกมือขึ้นแหนทุกคนเลยถูกต้องครับมันคือน้ำตาลก้อนนั่นเองนะฮะแล้วน้องๆเคยเห็นน้ำตาลที่ไหนบ้างครับ
ที่บ้าน
และน้ำตาลเขาไว้ใช้ทำอะไรครับ
ปรุงกับข้าว
ปรุงกับข้าว
หรือกาแฟ
อ่าปรุงกาแฟได้หรือเปล่า
ได้
ได้เหมือนกันนะฮะแล้วน้ำตาลเนี่ยมีรสชาติเป็นยังไงครับน้องๆหวานนั่นเองนะครับน้องๆครับแล้วถ้าพี่บอลอยากจะให้เจ้าน้ำตาลก้อนอันเนี้ยมันละลายครับจะต้องทำยังไงดีฮะ
หวาน ใส่
ใส่น้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่บอลก็เลยมีน้ำมาให้น้องๆดูถึงสองแบบด้วยกันนะครับน้ำไหมครับ
น้ำ น้ำเปล่า
เป็นน้ำเปล่านั่นเองครับอย่างที่สองคืออะไรครับ
น้ำมั
ถูกต้อง
น
น้ำตาลจะละลายในน้ำอย่างที่น้องๆคิดหรือเปล่าก็ต้องมาทดลองกันค่ะ พี่บอลมีน้ำเปล่าและยังมีน้ำมันพืชมาให้น้องๆได้เปรียบเทียบกันด้วย
ถ้าเราใส่เข้าไปในน้ำเปล่าหรือว่าใส่เข้าไปในน้ำมันเนี่ยแบบไหนละลายง่ายกว่ากัน
น้ำเปล่า
ทำไมใส่น้ำเปล่าแล้วละลายง่ายกว่าครับน้องๆอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
ถ้าอยากรู้ต้อง ลองทำดูน้องๆลองสังเกตดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า
อะไรก่อน
น้องๆเห็นอะไรในแก้วบ้างครับ
น้ำตาเล็กๆลอยขึ้นน้ำ
ทุกคนลองดูที่น้ำมันบ้างนะครับพอเราใส่น้ำตาลลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมีอะไรในแก้วไหมครับ
ฟองเล็กๆอ่ะ
เมื่อทิ้งน้ำตาลก้อนไว้สักครู่ ลองสังเกตสิคะว่าน้ำตาลก้อนในแก้วไหนจะละลายได้เร็วกว่า
อ่ะน้องๆลองดูสิครับว่าในแก้วน้ำเปล่าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่เคลื่อนไหว
น้ำตาลละลายขึ้น
น้ำตาลละลายขึ้นมีอะไรอีกไหมครับนอกจากน้ำตาลแล้ว
ฟองฟอง
อ๋อเป็นฟองอะไรครับ
ฟองอากาศ
ฟองอากาศน้องๆครับแล้วถ้าพี่บอลอยากจะให้เจ้าน้ำตาลก้อนในแก้วน้ำมันเนี่ยละลายได้เท่ากับในแก้วน้ำเปล่าจะทำยังไงดีอะครับ
คน
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่บอลก็เลยมีนี่ครับแอร์ช้อนอุปกรณ์ในการคนนะฮะเดี๋ยวเราให้น้องๆลองคนดู
โอ้โห น้องๆช่วยกันคนเท่าไหร่ เจ้าน้ำตาลก้อนในแก้วน้ำมันนี้ก็ไม่ยอมละลายสักทีค่ะ
น้องๆครับไหนบอกพี่บอลหน่อยสิครับว่าน้ำตาลเนี่ยละลายในน้ำเปล่าหรือน้ำมันได้เร็วกว่ากันครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวการทดลองต่อไปนะครับพี่บอลจะทำให้น้องๆเนี่ยได้เห็นว่าน้ำตาลก้อนเนี่ยละลายได้ยังไงได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับ
ในขั้นตอนนี้ให้น้องๆหยดสีผสมอาหารลงไปบนน้ำตาลก้อน จะเลือกใช้สีอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ก็ต้องหยดให้พอดีนะคะ เพราะถ้าหยดสีมากเกินไป น้ำตาลก้อนจะละลายไปซะก่อนค่ะ
น้องๆคิดว่าถ้าเราเอาเจ้าน้ำตาลก้อนที่ผสมสีเนี่ยไปลงในน้ำเราจะเห็นน้ำตาลชัดไหมครับว่าละลายแบบไหน
ตา
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูนะครับว่าเราจะเห็นชัดหรือเปล่าน้องๆช่วยดูหน่อยนะครับว่าพอเราเทน้ำไปแล้วเนี่ยน้ำตาลก้อนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ สีมันเป็นสี
แล้วไงต่อฮะ
ค่ะ สีมันออกจากน้ำ
ตอนนี้ก้อนน้ำตาลเป็นยังไงบ้างฮะมีลักษณะยังไงครับ
มันละลายแล้วอะค่ะละลายตรงนี้ครับละลายตรงนี้
อืม
อุ้ย น้ำสีเขียวเริ่มใหญ่หัวใหญ่แล้ว มันยุบลงแล้วค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาลองทำวิธีอีกวิธีนึงดีกว่าครับในการที่เราใส่น้ำลงไปในจานก่อนนะครับแล้วให้น้องๆเนี่ยเอาน้ำตาลก้อนที่ผสมสีลงไปในน้ำลองสังเกตดูด้วยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันมีสีออกมาเหรอคะ
ดูสิครับว่าน้ำตาลก้อนมีรูปทรงที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าเริ่มเปลี่ยนไหมครับ
เริ่มค่ะ
จากก้อนสี่เหลี่ยมตอนนี้เป็นยังไงอะ
ตรงนี้มันตรงนี้มันยุบแล้วอะค่ะ
บางทีเราดูตาเปล่าอาจจะยังไม่เห็นใช่ไหมครับพี่บอลก็เลยมีนี่ฮะแว่นขยายครับช่วยให้น้องๆได้เห็นชัดมากขึ้นไปอีกครับข้างในน้ำมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
มันเป็นลายลาย
เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าเราเอาเจ้าน้ำตาลทั้งสองสีมารวมกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ปกติแล้วการละลายน้ำตาลในน้ำไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับเพราะอนุภาคของน้ำตาลมีขนาดเล็กมากในการทดลองนี้จึงหยดสีลงไปสีกับน้ำตาลจะกระจายไปในน้ำคล้ายๆกันและเมื่อปล่อยทิ้งไว้สีจะแพร่กระจายออกไปผสมกันเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นครับลักษณะของน้ำตาลก้อนเมื่อส่องกล้องดูชัดๆจะเห็นลักษณะเป็นผลึกน้ำตาลเล็กๆจับตัวติดกันโดยมีช่องว่างเล็กๆแทรกอยู่ช่องว่างเหล่านี้จึงมีอากาศอยู่เมื่อระวางน้ำตาลในน้ำน้ำจะแทรกเข้าไปแทนที่อากาศในช่องว่างนั้นเมื่อน้ำตาลก้อนดูดน้ำเข้ามาจนเต็มจะทำให้ผลึกน้ำตาลแยกจากกันและละลายน้ำในที่สุดครับ
น้องๆ เห็นไหมคะว่ารอบๆก้อนน้ำตาลจะมีสีเข้มมากที่สุด แสดงให้เห็นว่าสีที่เข้มมากจะมีความเข้มข้นของน้ำตาลสูงกว่า ส่วนที่มีสีจางก็จะมีความเข้มข้นของน้ำตาลน้อยกว่าค่ะ อย่างในทะเลเดดซีหรือทะเลตายที่ตั้งอยู่ระหว่างประเทศอิสราเอลและจอร์แดนนั้น มีเกลือละลายอยู่มาก จึงมีความเข้มข้นของเกลือสูง ความหนาแน่นของน้ำทะเลจึงสูง แตกต่างจากมนุษย์เราที่มีความหนาแน่นต่ำกว่า เราจึงสามารถลอยตัวอยู่ในทะเลเดดซีได้นั่นเองค่ะ และถ้าน้องๆ ได้ทดลองวิทยาศาสตร์ด้วยตัวเอง ก็ส่งภาพหรือคลิปวิดีโอมาตามที่อยู่นี้นะคะ รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยมีของรางวัลมอบให้ด้วยค่ะ
เราจะกลับมาทดลองสนุกๆกันในบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยหลังนี้กันใหม่ในครั้งต่อไป น้องๆ ถ้าอยากรู้ต้องลองทำดูวันนี้ไปแล้ว
ลองทำดู
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้